ครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ วัดปู่กุดใหญ่เนาะครับมาติดตามเบิงแนวทางโชคลาภไปฝาก FC ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะครับผม เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผมเอาว่าไปรับฟังนำกันเลยเนาะครับผมเดือนสกาวกับวาสนานำโศกก็ไปก่อนแล้วเนาะครับผม เอาเป็นว่าติดตามเดือนสกาวไปเลยเนาะครับผม
มันบอกไม่ไปโรงเรียนแล้วก็ไม่อาบ
เป็นหวัดไม่ไปโรงเรียนเลยลูกของกูนี่
ไม่ไป
อันนี้มีสีแดงอยู่ปู
โอ้เออแม่นแล้วนี่
อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีครับก่อนลูก
สองเนาะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับก่อน
เอ้าเปิดยังไงสายฟ้า
เออ
อันนี้ปูเปิดไหนเอาเปิดเลย
ค่ะปอเปียปัว
บ่05คือกันบ่สันดอก
เรื่องใดก่อน
ปู่05
โอเคเออ
โอ้ ปูกุดใหญ่
ปูกุดใหญ่ครับปูกุดใหญ่ครับปู
โอ้ เนี่ย วันที่16เพิ่นว่า โอ้ยเนาะ
ปูกุดใหญ่มาตามปูกุดใหญ่
มันเป็นได้เป็นเบอร์เบอร์ไหมมือนี้ไหม
ปูเก่งนะฮะ
เป็น
ปูเก่ง
ปูเก่งปูเก่ง
เบอร์เบอร์แล้วเป็นเบอร์เบอร์แล้ว
นะฮะ ปูเก่งใครสนใจครีมทักไลน์เข้ามา
โอ
1,300 บาท แล้วก็แคลเซียมบำรุงกระดูก550นะฮะ
้
ทานได้ คนที่ปวดหลังปวดเอว
ที่บ้านเขาจะมาเฮ็ดหยังครับปู่
มาเฮ็ดหอพระ เวียนเทียน
โอ
ออกพรร้ษา
ที่ออกพรรษาแล้วสิ้นนาเนี่ย
ให้ลูกหลานเขาว่าเวียนเทียน
นะฮะ
เอาเน้นแล้วเนาะ
ค่ะเอาเน้นเลย
เอาวิ่ง
บอเบียดูหน้าบอเบียหน่อย
บอก
สวัสดีครับก่อน
จนเขียววัดว่า
สวัสดีครับก่อน
หมานบอ
สวัสดีครับ เอาสูงๆทำอย่างนี้
คือไปบ่
สวัสดีครับ
วิ่งบนบ่ วิ่งบนเนาะ
เดี๋ยวมาดูตัวเลขปู่กุดใหญ่นะฮะ แล้วก็ตัวเก่งนะฮะปู่เก่งเนาะ
อันนี้วิ่งล่าง
ว่าจะได้อะไรนะฮะ
เอาว่าจะเขียนวิ่งล่างก็ได้เยอะตัวหนังสือปันเจ้าเล็ก
นี่ พาน้องมาด้วย ใครสนใจครีมทักไลน์เข้ามา 1,300 บาท แล้วก็แคลเซียม
วิ่งล่าง
ฝากหน่อย ฝากหน่อย ฝากกดเลย ฝากกดเลย ฝากกดเลย
ไม่มีอารมณ์แล้ว
ฝากกดอะไรกดอะไร
อยากนอนบ่ง่วงนอนบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ง่วงนอนติลูก ง่วงนอนแล้ววะ
ให้แม่เดือนด้วยนะครับ ขากันหน่อยแขนกันหน่อย
พอเปียง่วงนอนแล
ตาม้เสื่อมแล้ว
ว
กินยา
เอาสามตัว
อ่ะสามตัวเลยนะฮะ
ปล่อยไปเลย อันนี้ศูนย์นี่สี่หนึ่งดอก6 9 1โอ้ตัวน้อยกว่านี่
พอดีปู
ว่าดีมันบ่ เห็นบ่ ว่ามีแต่ FC ผู้เฒ่าอยู่ว่าบ่เขียนตัวน้อยอีก
เนียนอยู่ฮะ
ตัวนี้ยากอีก
<laughs>
291
สอง
290หมดปู
291
291นี่เรียกปูเป็นหกใส่นี่
กำลังปูแล้ว
มันสลับซับซ้อนอยู่ได้บูเอาห้าเอา
690
<coughs> 52ก็มักอยู่เด้ ตัวนี้
เอามาเลย จับมาเลยครับปู่
ปูก็มักคือกันดิ
ค่ะเอาอันนี้ก็ มาอีกรอบหนึ่งนะฮะตามแนวทางปู่กุดใหญ่ วิ่งบน4 กับ 1
เอาเน้นสองตัวเอา
ค่ะ รอบนี้เอาเป็นแบบพิเศษหน่อยนึงเนาะเพราะว่า
252 พิเศษ
จับคู่ให้เน้นๆแล้วก็3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่าง เพราะว่า
บน
ค่ะ คือดูกันง่ายๆชัดๆไปเลยนะครับไม่มีแต่ก่อนก็จะเป็นเลข4ทิศแล้วก็เป็นเลข3 ตัวที่ยาวลงมา
โอ้สลับสีป่ะ
รอบนี้ก็จะเป็นแบบคัดเน้นๆเน้นๆให้ FC ตลอด
เอาเน้นๆไปเลยเอา
ค่ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
85เนาะครับเนาะ
นะฮะ
ตัวเก่งได้บ่ปูนี่
โอเค ไปวงอยู่บ่ แล้วก็2
ปูเก่ง
4
โอ้โห
ล่าง
หวยปูขึ้นล่างแห้งเดี๋ยวผมเตือนเบิด
<laughs> ไม่
มันเต็ม
มันสิเต็มเด้
ว่าล่างดูเตือนหมดแล้ว
ซุ่มนี้เอา ซุ่มนี้เห็นบ่นี่เอามาคือสลับกันสั่นบ่
เอาสลับปู
บ่เป็นหยัง
เอาหนังปู
เขียนไหม
ก็ เจ้าไว้คือเขาแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาหนังปู
เน้นๆเลยดิเนี่ยนั่นมาปู
เน้นตัวรุ่น
เน้นสองหาง
อ๋อ 40
นี่หนึ่ง
มีบ่มี 40เฮาบ่
นั่นดิ
เด้04
เอา04เฮาได้อยู่ดอกซั่น
นี่ผู้ให้อัน
ค่ะ
นี่เด้
04โอ้
เอา40นั่นนี่
เอามากลับไปนำเลยติ เอา
นี่
เขาก็เลยถูกเฮาเลยพอดีงาม
มักศูนย์ที่ซุ่มนี่มักเลขศูนย์เอา60ให้อีก
เออเขาเฮาพอดี
หนึ่งตัวนี่
เข้าเบิด
เลยเอา
นั่น
เข้ากับเลขธูปเดือนสกาวเนาะค่ะ
เนาะ
นั่น
มาเที่ยวนี้ปูส่งบอกเข้มแข็งแน่เนาะครับเนาะ
<laughs>
ก็อย่าสิไปเตือนเนาะ มันสิมาของปูบ่
ครับปัว วิ่งล่าง8 กับ 9ผมมีครู8 กับ 9เลยเลยปัว
นี่เนี่ย
อ๋อจับไปบน
มันเป็นเบอร์ได้เขียนเนี่ยมื้อนี้เห็นบ่มื้อนี้
เป็นอ๋อ ครับปัว
มันเป็นอีหยังมื้อนี้
เอา เพิ่นสิให้โชคเฮา
ใส่โซ่เนาะ
เออ
เอา
บาทนี้81
อ่า
91
ตัวเด่น
ระวัง
ระวัง
ระวังเนาะ ระวัง ส่วนมากมันสิออกตัวระวังเด้อแม่ใหญ่เอ้ย เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วมันจะบ่ไล่หูไล่ตา
เนาะเนียนอยู่ดอกปัว
เอาครับผม
เอา
มันสิงง
มันจะงง
แต่ผู้เขียนก็งงอยู่
แต่ปูก็ยังงงแล้ว
มันหลาย
<laughs> ไปเห็นอะไรกาจาอยู่เลย
แนวทางปู กุดใหญ่เนาะครับผมเนาะงวด1 ตุลา2565ครับผมปูกุดใหญ่เนาะครับ
สี่ดู เร็ว สี่ดูสิตัวไหนลูก
3ตัวปูก็จับให้
อ่ะ
ไปชี้
รอเปียกมาจับดูดิ
691 เนาะครับผม
เอาไปวงเอาปากกา
581 252 ครับผมบน
จับดูที่ลูกเร็ว มีไหมในนี้มี
ปูก็จับให้2คู่เนาะครับผม
ไหม
585กับ
มันจะออกตัวไหน
24เนาะครับผม
เร็ว
วิ่งบนมี4กับ1ครับผมส่วนเลขล่าง ปูก็จับคู่ไปให้ที่ 41 40 60เนาะครับ
งงหน้างงหลังอยู่ปูไปไหน
วิ่งล่าง 8 กับ 9ระวัง
สามตัวนั่นบ่ปัว สามตัวนั่นเดียวเล่นบอล 691นะคะ
81กับ 91เนาะครับผม
81 91
ค่ะ เลขมันสิหามบ่ปู252นั่นเลขก็
ไฟฟ้าเว้าเสียงดังๆเนี่ย
24 25กันไปได้
ตั้งใจเออ เว้าให้ส่องอื่นนำได้ยินนำเด้
ให้เข้มแข็งแน่
581ที่ปัว
ที่เตือน
ที่เด้อ
ค่ะ
Yes sir.
น่า
นั่น มาแปลกไปปู
บน
มีฮอดฤทธิ์
วิ่ง1 กับ 4บนวิ่ง1กับ4 4กับ1เน้นไปที่4บน85กับ24เนาะรอบนี้มาแปลกนะครับเพราะว่าแต่ก่อนก็จะเป็นตัวเลขที่แบบเรียงๆเนาะ
เป็นงง
ค่ะเป็นงงแล้วก็มี4ทิศมีอะไรมันเยอะมากอันนี้ก็คือแบบคัดไม้ต่าง
<laughs>
FC ไปเบิ่งเอาเป็นแนวทางสะก่อนเนาะใกล้ๆมือเลยสามารถ
เป็นแนวทางไปซะก่อน
มาตามความฝันปูแล้วก็คือปูฝันแล้วบอกคือจังใด
ยัง
ค่ะ
ให้ระวังเลขระวังเนาะค่ะเนาะ
เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ฝัน
81
ค่ะ
วันพระได้เมื่อคืนนี้
91
ค่ะ ไม่ได้ฝันเนาะแต่ว่าค่อยมาตามเลขฝันถ้าซื้อแล้วมันเข้าก็จัดเลยนะฮะ ส่วนล่างก็มี41 40 60ระวัง81กับ91 81กับ91นี่ที่ปู
อาจจะมาแรง
อาจจะมาแรง
กับตัวนี้
ค่ะ 85
กับ 85เนาะค่ะเนาะ
85งวดที่แล้วก็มา
85
มักซื้อไหลดิ
มัน เน้นให้คือยังตัว 85งวดที่เดียวนี่85นะ
มักได้ซื้อหลาย
เงียนอยู่
เข้าบ่กอสายฟ้าเลข
8
เอาขอ30นี่งวดก่อน
ลอตเตอรี่ของเดือนสกาวกับเพื่อนเด้
แม่นบ่
เขาซื้อลอตเตอรี่3003
เข้า
แม่น
พร้อม
เฮาซื้อแต่ลอตเตอรี่เด้03
เออ แต่ว่าซื้อใต้ดินน่ะซื้ออยู่เอ้ยลอตเตอรี่น่ะซื้ออยู่ 3003 น่ะ
ตัวนี้มา4 ก็ได้มา 0 ก็ได้
03
แต่ว่าหนึ่งนี่
มา 4ก็ได้มา1 ก็ได้เนาะค่ะ
เน้นๆละหนึ่ง
ค่ะ4นี่เน้น
เน้นๆเลยละ4
ๆวงกลมแน่สายฟ้า24นั่น
วงกลมตัวใดก่อน
2 4 5 8มีสองตัวยังกี่วงไปเฮ็ดหยังล่ะ
เพิ่มพี่สองตัวมาต้องวงดอก เนาะ เอาสายปลาล่าไปเลยพร้อมกันทีเดียว
เบิ่งกันนะไปอยู่
มากับลูกมากับลูกตัว
แม่นผู้ใดเฝ้าเฮียนเฝ้าซ่านให้ก็คือยังมาเบิดทุกผู้ทุกคนคักแท้
ไอ้ บ่มีไปรักแค่ไหนเนี่ย
บ่
บอกให้สรุป
เออ
บอกให้สรุปแม่
ปอเปียะสรุปแล้ว
เอา
ปอเปียะ
เอาลาให้หน่อยปอเปียะ
ตัวไหนลูก
3ตัวนะ 691 581แล้วก็
ตัวไหน ชอบตัวไหนแล้ว
252นะคะบนก็85กับ24วิ่งบน4กับ1ส่วนข้างล่างวิ่ง8กับ9ล่างก็41 40 60ระวังนะครับระวัง81กับ91รีบมาหาจับจองลอตเตอรี่ไว้ก่อนก่อนที่จะอั้นเนาะ
อันนี้ไปหาลอตเตอรี่นี่
เผื่อมาว่าถูกเลขอั้นยังไงแล้วเราไม่ได้ซื้อเพราะว่า ต้องซื้อไว้ซะก่อนก่อนเลขจะอั้นเพราะว่าบางทีอาจจะมาชนเด่นๆกับอาจารย์อื่นๆ
ปล่อยก่อนซื้อก่อนเนาะค่ะเนาะ
ถ้านึกบ่ออกเขาก็เอาไปลองเบิ่งซะก่อน
ค่ะ
เป็นแนวทางซะก่อน
เอาไปเสี่ยงฟันเนาะ
ค่ะ
ไปเสี่ยงบ่ต้องเสี่ยงมันสิบ่เห็น
ค่ะปู
<laughs>
เอาไว้มองเป็นแปลนมันเห็นมันออกแล้วเนาะปู
เนาะเอา
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้
ไม่ต้องเสี่ยง
ไม่ต้องเสี่ยงเอาไว้มองเป็นแปลนเนาะค่ะเนาะ
ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีก2ทางหนึ่งเนาะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ครับผม ครับ